งตามกูนะมึงเดี๋ยวกูนำไหมเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำเองอีมึงอย่าแหลมสิอี35มึงแหลมอะไร
อีกระเทย
แหมอีกระเทยหัวโปก
มึงซีกระเทย
มา มึงมา
เธอเท่าจุติสามรอบ
กินไหมคะ
ตามกูตามกูตามกูคนเดียวพอ
พี่กิ่งโดนเปิดดิเอ้า
สามรอบ
พี่กิ่งโดนเปิดดิ
กูมาละ
สามรอบพ่อมึงอะ แป๊บนะนอกสคริปต์หน่อยนะเฮียผมยังเหมือนเดิมกับเฮียนะเฮีย
คอยดูไอ้ตัวไม่เหมือนเดิมไอ้เหี้ยตัวลำปางกูเดี๋ยวมึงเจอกู
พวกมึงสั่งสอนให้มันรู้หน่อยนะเว้ยว่าใครเป็นใครไผ่เป็นไผ่
ไอ้ค่ะคุณแม่
มันมาท้าพวกเราตบมึงยอมไหม
ไม่ยอมไม่ยอมค่ะ
ดีมากชิลีลูก
คุณแม่ รอเวลานี้มานานแล้วค่ะหนูแอปแมนแบบหลอกสาวมาหลายเป็นหลายเดือนแล้วค่ะ
ไปสนามกีฬาสนามกีฬา
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรมึงจะตบกับกูไหม
ไปสนามกีฬาลูก
มึงฟังกูนะ ต่อไปเนี้ย เวลาเรียกเพื่อนอ่ะ ให้เรียกลงท้ายน่ารักน่ารักกันด้วย
อีปะอีอีอีไหมคุณแม่
ไม่อีไม่อีเราอ่ะสมมติ มึงนะ
นางไหมนาง
มึงลองไอ้นี่นะไอ้มันมีตู้ไฟนะ
อย่างชีก็เป็นชิลิวเป็นชิลี่
แล้วสนามกีฬามันอยู่ไหนวะ
คิงจิงจวยก็เป็นคิงซอยอีเฮียนะ
สนามกีฬาตรงไหนวะ
sorry ค่ะ sorry
ไอ้นี่ ไอ้ที่ไหนนะไอ้เนี่ย
สนามกีฬา
เออร้านกิจอะมาร้านกิจ
ร้านกิจร้านกิจร้านกิจจอดตรงนี้จอดไหนเขา มันยืนมั่นรอแล้วค่ะมันยืนมั่นแล้วค่ะมั่นแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวหนูตบมันหายมั่นเลยค่ะ คุณแม่
เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาหนูเข้ามาลูก จอดตรงแม่นะลูก
กำลังเข้าไปค่ะ
เอามันรู้หน่อยว่าตัวแม่ตัวมารดาตัวคลอดบุตรตัว12สิงหามันเป็นยังไง
เดี๋ยวรู้จักค่ะ XD for my G for my gang for the อีกระเทย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ฮาเหรอมันเงียบเหรอ เบาเหรอเมื่อกี้
ใส่หน้ากากก่อน
เออกูใส่หน้ากากก่อน
มึงลงรถมึงลงรถมึงลงรถฟังมึงลงรถฟังตัวแม่ลูกมึงลงรถ
ใส่หน้ากากดีกว่า
เดินนี้เราเดิน
แม่มานี่ก่อน
เดินมาหาคุณแม่สิ
ว่าไงจ๊ะ
นี่
ว่าไงลูก
ไม่ถืออาวุธนะพี่กะลากะลี่
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
กะลี่คืออะไรวะกะลี่คืออะไรวะ เฮ้ยแล้วเรียกพี่ลำยังไงอะ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่
เออเอานี้
เอามานี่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 ส่งมา
นี่เอาไป
เลิศเลิศมาก
เดินไปคุยก่อนเดินไปคุย
คุยกับมันก่อนนะเข้าใจใช่ปะ
ไปกด51ก่อนใครไม่กด
ค่อยๆเดินนะลูก
ชีวิตกูต้องมาทำอะไรแบบนี้มัน
ใช่วีวีเอาทรงจัดเลยอ่ะ
โอ้ยอีวีวีเหรอมึงยังไม่เลิกแอปมึงเลิกแอปที่บ้านยัง
มึงดูพวกมัน
ก่อนค่ะ
อีเด็กบ้านเบญจมาศมึงดูมันมากมันมากเลยค่ะ
พี่เป็นแล้วเต้นเป็นเปล่า
พี่เต้นเป็นเปล่า
มึง
ให้เสิร์ชเขาหน่อยสิ
งงละสิงงไปเลย
ฟังกูพวกเราก็ทำได้มันทำได้เราก็ทำได้มีสองหนึ่งสมองสองมือเหมือนกันค่ะ
อ้าว XD ฟังกูจัดแถว
รอดู
ทั้งหมดจัดแถว
โคมานี่ด่วนๆเลยโคเร็ว
เป็นเจ้าของลำโพงไปเปิดลำโพงสิเปิดเพลงให้พวกมันฟังหน่อย
นี่ไป
เขาเปิดได้ไหม
ไปสูงไป
ใครเปิดอ่ะ
สูงไปยากสูงไปยาก
มึงจัดแถวมันสวยๆสิมึงเห็นเขาจัดไหม
บัวมาแทนซุง
ไป
ไว้แค่จัดแถวยังจัดไม่ได้เลยอ่ะ
มึงดูมันมันมาก
เราก็จัดนานเราก็จัดนานอย่าว่าเขา
ทำไม่ได้ละสิ
นี่จัดแถวแค่หนึ่ง
ดิฉันเพิ่งมาหรอกค่ะ
เห็นแบบนี้พวกฉัน
มีเวลาเกือบชั่วโมงจัดได้แค่นี้เองเหรอคะ
เขาจัดกัน1 นาทีก่อนพวกเธอมา
คุณแม่เขาบอกว่าเขาลีดจุฬาเราลีดอุเทนมะเราลีดอุเทนไหมแม่
อุเทนกูจะรั่ว
สวัสดีค่ะแคทลี่
พี่ทรงมาดีพี่ทรงมาดี
มึงฟังกูนะ
บินบินบิน
อีโค
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อีโคหาท่า
หาท่ามาสีมึง
เอาดิเอาให้ฉันให้เวลาอะ
บัว574บัว
จะเปิดเพลงไม่ได้
มันมีนับใหม่นะ
ไม่นะไม่
พี่ทรงมาดิพี่ทรง
ไปมา
เอาใหม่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 
272 ท่า72
เอาใหม่เอาใหม่
72นับมึงนับนะเดี๋ยวกูนับมาให้แล้วมึงฟังกูคำว่าซ้ำแล้วไปนะ72 1
อันนี้
2 3
เอาอย่าง
นี่ไงนี่ไงฉันก็ทำได้
อุ้ยพร้อมอุ้ยพร้อมเหมือนงานวันเด็ก
พร้อมกว่าด้วย
พร้อมกว่า
เราใหม่เราใหม่
นับนับ
1 2 3
ไหวป้า
อุ้ยดูดิอุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เหมือนเวฟเลยเหมือนเวฟเลย
เต้นยังไม่พร้อมเลยอะไรอ่ะพวกเราไหวไหมจีอ่ะพวกเราไหวไหมจีไหวไหมจี
2 3
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบางคน
มีคนไม่ทำด้วยมีคนไม่ทำด้วยหนูลูกอ่านกลุ่มไลน์ไหมลูก
อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่ง
ตายแล้ว
นี่หรืออันขี้ครับเนี่ย
1 2 3ไป
มึงหาท่ามาดิชิลี่ชิลี่หาท่ามาลูกอย่ายอม
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยจ๋าแม่
เหมือนเดิมหรอ
หาท่ามา
ทุกคนพร้อมกัน
โกโก้โกโก้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
เปิดดิเปิดดิ
เอาไอ้เหี้ยมือเปล่าไหนอะมือเปล่าไหนมันนะอูด
มือเปล่ามือเปล่า
โดนกูดิไอ้นี่โดน
มัดเปล่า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 
มัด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 
มัดเปล่ามัดเปล่า
เตรียมท่าตบมาตั้งนานไอ้เหี้ย
อีหน้าปลาทูอีตัวไม่
เขาใช้สนับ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 
มึงมาสิมึงมาส่วนกูส่วนกูสิมึงมาสิมึงเจอตัวแม่เข้าไปสิส่วนสิส่วน สิ สวนสิกูบอกให้สวน สวนสิ เฮ้ยมาสิมาสู้กับดิฉันเลยมาเลยค่ะมาเลยอยากตบมานานแล้วมันมากมันมากเลยสิท่ามันมากเลยละสิท่า เจอตัวแม่ตัวจริงเข้าไป เจอตัวแม่ตัวจริงเข้าไป จิตใจแบบฮะอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ไม่เขาใช้ไงฝั่งพี่ใช้ไง
เฮ้ยเขาเล่นสนับเขาเล่นสนับกันเต็มเลย
บอสกูโดนก่อน
เขาเล่นสนับเขาเล่นสนับ
ชุบพี่ซออยู่
เอ้าไอ้เหี้ยใครเหลี่ยมใครเนี่ยกูงงไปหมดละ เฮ้ยไหนบอกมือเปล่าวะ กูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ
คืออะไร
มาดิ สวนสิสวนสิฉันบอกให้สวน หลบหลบค่ะหลบได้ค่ะหลบได้ค่ะมาสิมาสวนดิสวนสวนสวนดิสวนดิไอ้ ไม่ได้สวนเลยกู มาพูดสิพูดฉันบอกให้พูดฉันสั่งให้พูดพูดเดี๋ยวนี้จะพูดไหมหล่อนจะพูดไหมหล่อนไม่พูดใช่ปะหล่อนไม่พูดใช่ปะ มันยังไงเนี่ยอาวุธมันยังไงเนี่ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนะหล่อนได้ค่ะได้เลยคิดว่าหล่อนเล่นได้คนเดียวหรือไงอาวุธอ่ะ คิดว่าเล่นได้คนเดียวหรือไง ตบมันค่ะ ตบมันลูก คิดว่าเล่นได้คนเดียวเหรอคิดว่าเล่นได้คนเดียวเหรออาวุธอ่ะ อีพวกบ้าสงครามอีพวกบ้าสงคราม อีพวกบ้าสงครามนี่ไง
โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อีโคบต่อยมันสิอีโคบ อี
แพ้มันตบไม่เป็นมันตบไม่เป็น
โอ้ยอีเมืองกรุงอีเมืองกรุงเวอร์
ตบเลยตบมาตบมา
หนูที่กินเตอร์เหรอ
ตบมาเร็ว
แค่ได้เหรอ
ตบมา
มาสิอีตัวไหนมันอีตัวไหนมันด่าหน้าเข้ามาเลยอีตัวไหนมันคะมาดิ
อีตัวแม่นะพ่ออีควาย
มึงมาสิอีมันมึงมาสิ
มึงมานี่สิมึงมานี่สิมึงมานี่สิ
มึงชุบมันตื่นขึ้นมาสิมึงชุบมันตื่นขึ้นมาสิ
มึงชุบแม่มาเลย
พี่เดี๋ยวชุบไงอ่ะ
ตบปิดตัวชุบ
มาสิมาสิ
มันเป็นชายแท้มันเป็นชายแท้มันตบไม่เป็นเพราะเราเป็น
กระดิ่ง500
โอ้โห
เราเป็นมิตรแกนมึงมาอีกระทอย
มึงมาสิ
ตอแหลชัดตั้มอีชัดตั้ม
มึงนี่ตอแหลมึงนี่จันจีแหมแม่หยาดฟ้าแหมมึงเจอตัวแม่สิมึงเจอตัวแม่ตัวมัมสิมึงสวนสิมึงก็สวนกูสิ
มึงใช้สนับ
มึงไหวไหมมึงไหวไหม โอ้ย อีบ้าสงครามมาอีกแล้วอีบ้าสงครามมึงเอาอาวุธเหรอมึงก็ใช้อาวุธอีกแล้วเหรออีพวกบ้าสงคราม
มาดิมาดิมาดิเป็นชายแท้มันตบไม่เป็น
อีพวกบ้าสงคราม
ไม่ไหวแล้ว
ตบเนี่ยอีควาย ไปแค่กะหรี่ชั้นต้นเนี่ยอย่ามาตบกับกูนะอีสัส เจ็บเจ็บเจ็บ
เดินกูโดนกู มึงเอามันลุมตบมัน
โรงเรียนมานี่ค่ะอีดาโรงเรียนมานี่ค่ะมึงดำไม้หนึ่งอีสัตว์มาดิ
อีมันโดนกูค่ะอีมัน กูตบหายมันเลยเดี๋ยวกูตบไม่หายมันเลย ตบนี้ลุมมันหมาหมูอยู่แล้วเราอีสนับอีบ้าสงครามอีบ้าสงคราม
มานี่เลยมานี่เลย
อีตบมือเปล่าไม่เป็น
จับได้ขี้แย่งไส้ดิสอฮะ
เฮ้ยอีบ้าสงครามมาอีกแล้วอีบ้าสงครามใจไม้อีกแล้ว
มันนี่เลยตบตบนี่ตบมันเลย
มึงดูมันบ้าสงครามมันไม่ไหวกับเรา มันตบไม่ไหวมันต้องใช้อาวุธตบไม่ไหวอีพวกโฟคิงอีพวกไวเป้งนั่นเลยขาสั้น นี่ นี่แน่อี อ้าวอ้าวมาที่ กูจะบ้าแล้วกูจะบ้าแล้วกูจะเป็นบ้าแล้วตอนนี้กูเข้าเส้นแล้วกูเข้าเส้นแล้ว ตบมัน ตบมันมึงตบมัน อีโคบมันสิอีโคบ อีโคบลุมตบมันเฮ้ย
มันเอามีดขึ้นมา
มึงอยู่สนามอยู่ในที่แค่มึงจำได้
อีมันโดนกูอีมันโดนกูมึงเจอตัว12 สิงหาเข้าไปสิมา
มึงมาสิ อีควายมึงมา
อีบ้าสงครามอีบ้าสงครามสวยเก่งมาก
มึงตายสิอีตัวแม่นะพ่ออีควายอีหน้าปลาร้าอีปากปลาร้าอีควายอีปากเหม็นอีเหี้ย
มันด่าแรงจังวะ
เฮ้ยจะต่อยกูจะต่อยกูจะต่อย
เมื่อไรจะจบอ่ะเมื่อไรจะจบกูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้ว
มาดิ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 บัตร
ชิเลียวมันชิเลียวมัน
จัด เลี้ยวฝัดมันเลี้ยวฝัด มันเลี้ยวผัดโฟจัดโฟจัด
ชิเลียวมัน
หมัดกูโฟจัด มาดิมาดิ
เมื่อไร
เดี๋ยวเจอ
ไม่ไหวแล้วเหี้ยไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเหี้ยแม่งเลยเหี้ย เล่นอาวุธใช่ป่ะ เล่นอาวุธใช่ป่ะบ้าสงครามใช่ป่ะมาดิเหี้ย บ้าสงครามใช่ป่ะเดี๋ยวจัดให้ตาย บ้าสงครามใช่ไหมบ้าสงครามใช่ไหม บ้าสงครามกันมาใช่ไหมเล่นอาวุธใช่ไหม ฮะ ตบดีๆไม่ชอบอยากเป็นโฟคิงเหรออยากเป็นโฟคิงเหรอ
มึงมา
feel อะไรกับโฟคิง feel อะไรกับโฟคิงไว้เป็นนักเลงขาสั้นฮะ
อีบาดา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 
แหมอินเตอร์เนชั่นแนล
ช่วยแล้วคุณแม่ขาโอ้เสียงหายนะเมื่อกี้มีเสียงหายนะ
ตัวแม่เหรอ
เอาแม่กู
20 บาท อีซอเข้าเส้นแล้ว
บอกว่า
อีซอตาย
เออ
ปวดหัววะ
คุณแม่ตาย
มึงชุบอีซอหรือยัง
ชุบราคาแม่
ตื่นละค่ะ
ตายค่ะ
แม่ตื่นแล้วค่ะ
อีซอคนเดียวเท่านั้นกูต้องอุ้มอีซอให้ได้วันนี้อีซออีตุ้ม
มึงมาสิมึงก็มาสิวะ
ตายตายอุ้ยแม่คุณแม่เขาตายคุณแม่
ว้าย
เขาตายแล้ว
แหม แหมจะทำอะไรกูคะเฮ้ยมันมากมันมากเจ้าอีซอมันมากแหมอีทิชา แหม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 กูอยากจะแหมไปถึงดาวอังคารเลยค่ะ
มึงจะหนีมาจากกลุ่มทำไม
แหม อุ้ยแหมอูบูอุ้ยบูทค่ะคุณลูกบูทค่ะ บูทค่ะคุณลูก
โดน ตบมันค่ะตบมันลูกตบมันลุมมันลุมมันสวยค่ะ
อุ้ยตายอีกแล้วเอ้ยเพื่อนโดน
ตายแล้วว้ายว้าวว้าวกรู อย่ามั่นกันอย่ามั่นให้มากค่ะระวังโดนดับมั่นนะคะบอกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่เตือน กลับไฟกลับไฟมึงกลับไฟ
ไปค่ะโดนกูเมื่อกี้โดนกูลืมๆเลย พักสนับแป๊บ
ไม่กินขึ้นหัวเลยเชย นี่เล่นอะไรกันอยู่วะเนี่ย
หัวโปเกมอนผู้มันจับ
คือราคาปิดตัว
ไม่ไหวแล้วกูเล่นกูเลยแล้วกัน
คืออุ้ยเอดีหมด
ตบกันวันนี้ไม่น่าตายอะ
เอดีหมดอุ้ยเซมาเซมา
อีพวกบ้าสงครามอีพวกบ้าสงครามนี่แน่
ตายอีกแล้วค่ะ ดูข้างบนข้างบน
ดูดิฉันดูดิฉันค่ะดูดิฉันค่ะดู
ดู
ดูแม่ดูแม่นะลูกดูแม่นะลูกดูแม่นะลูก
ดูอยู่ค่ะ
เฮ้ยใครมาขัดฉันเนี่ยน้องล่ำหนู
น้องล่ำค่ะ
หนูทำอะไรลูก
น้องล่ำ
ไปเดี๋ยวแม่เองเดี๋ยวแม่เองลูกเดี๋ยวแม่เอง
น้องล่ำจะโชว์น้องล่ำจะโชว์ โอ้บูทได้ค่ะคุณแม่ตัวยืนนิ่งค่ะโดนเมค่ะโดนเมค่ะ
มันไม่ตายได้ไงอ่ะ
น้องล่ำ
หล่ำลูกเอามาลูกสวยลูก สวยมากกะลุม
คุณแม่เหลือน้อยแล้วค่ะ เหลือน้อยแล้วค่ะอีเท็ดดี้ดักสิคะ
กำลังเดินไปค่ะ
เอามันปากดีมิสแกน
เอามันดีไอ เอาในภูมิคาในภูมิคาดักขึ้นนะดักขึ้นละค่ะดักขึ้นละค่ะอีโก้ดักขึ้นละปล่อยขึ้นมาเลยค่ะปล่อยขึ้นมาเลยค่ะปล่อยขึ้นเอ้ยธันวาเดินปาดทำไมคะไอ้ทันลี่
ไอ้ไม่เกณฑ์เกิดไม่เกณฑ์กินหัวแล้วตอนนี้
ฝั่งนั้นเขา in love อะไรกันอะ
ปวดหัว วันนี้ดูยาวอะไรเยอะนะดูไม่ได้อะไรหรอกวันนี้ดูสนุกสนุกดู joy ๆพอเนอะ แล้วก็ปลดลืมวันนี้ซะนะคิดว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะครับไอ้ที่ทำเมื่อกี้
ขอเอดีขอเอดีขอเอดี
กูเป็นมาเฟียมาตั้งนาน อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปให้สองอัน
มันมากแหมเจ้าอีซอเจ้าอีซอแหมโดนเอง <laughs> จะขำไปถึงดวงจันทร์นะ
จะมาวัดอะไรกับซอรี่หรอ
ไม่ไหวแล้วสิไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเหรอคะอีเด็กเป็นจมาด
อีกระเทยบ้านนอก
ใช่ค่ะสู้คุณแม่กูไม่ได้แม่
ดาวไม้หนึ่งเหรอไม้หนึ่งเหรอ
มึงไงอิ่มแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไปอุ้มเขามา ไปเถอะเฮ้ยลูกกูอยู่ไหนหาอันนี้ให้กูดิ อันนี้อยู่ไหนอะ
เพื่อนโดนห่อไปคนหนึ่งอะใครไม่รู้อะ
เอา เฮ้ยอันนี้อยู่ไหนเจออันนี้ปะ
เป้าหมายเรา
เอานี้ไปกูดิ
เหมือนรอดไปปะ
รอดเหรอ
ไอโดนอุ้มมาเพื่อนเราอ่ะ
โก้โก้โก้มึงฟัง กูแอบปล้นเมียพี่คิงกูได้เงินมา100,000 emerald 32 เม็ด
เฮ้ยแล้วมึงจะปล้นทำไม
เฮ้ย story ต้องปล้นเว้ย
แบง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 
เป็นไร
ไหนพี่จอนมารถเราอยู่ไหน
story ต้องปล้นเว้ย
เอียยืนมาแล้วกูไปกดตัว G แล้วกด X
รถเรามารถเรา
บอสใหญ่ไม่ซอใหญ่ใช่
ใครไม่มีถุงห่อไปปล้นศพพี่ทิชานะมี
โลโลโลเพื่อนเราโดนห่อป่ะเห็น
ซอใหญ่
รถติดชนที่
กูจะบ้า
ก็ไอ้ใครเจอศพอันนี้เอามาให้กูหน่อย
ขอดูห่ออันนึงอยู่ไหน
ใครเจอศพอันนี้เอามาให้กูหน่อย
เฮ้ยเอาอันนี้มาให้กูเอาลูกกูมาเอาลูกกูมา
อันนี้มานี่
เอาศพนี้ไปแลกเอาศพนี้ไปแลก
แม่มันฟรีไม้ใส่โก้หนูจะไปแก้
ไออันนี้มันอยู่ในอันนี้มันอยู่ในนี้ อันนี้มันอยู่ในคุก
เอาเหรอ
เออกูเห็นมันติดคุกมึงเข้าไปกระทืบมันในคุกดิ
กระทืบเอามา
ไปในคุกนี่ไอ้ก็มานี่ก่อน
นี่มานี่ปล้นของกูไปชี้ช่วยพี่ด้วย
ไว้เดี๋ยวจัดให้
เหนื่อยมากเลยเป็นลี่ที่เหนื่อยมากเลยไม่รู้เพราะอะไร
ไม่ใครไม่มีศพเนี่ยตอนเนี้ย
เต็ม TikTok โอ้พระเจ้าไม่นะ
มีศพทุกคนมาก
พี่ชอนอยู่ไหนเนี่ย
โรงพยาบาลทะเลทรายมาเร็วๆอันนี้
โปรดอย่าแพร่กระจายสื่อ
มีทุกคนเลยเหรอใครไม่มีศพบ้างอ่ะมีปะ
โรงพยาบาลทะเลทรายมาหน่อย
ขอร้องละเล่นเฟซมา4 ปีไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
ผมต้องแหกคุกอ่ะ
ใหม่เกิน
เดี๋ยวเข้าไป
ไปไหนอะมารับกูด้วยไม่ดีอะไรมึงจะอุ้มสองเหรอไอ้พากูไปพาวก็ได้
เรียนดิโหลเพื่อนกูมาแล้ว
เออสวยเพื่อนมึงเอาศพมาเลยศพหนึ่งเดี๋ยวกลับไปรับ
พี่พา
กูอยู่แลนแดง
โหลเดี๋ยวพาไป
จะดาบเมื่อกี้ไปก็
ถุงห่อบ้านเดี๋ยวกูเอาไปเผื่อ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ อาจจะมีคำไหนที่มันอาจจะดูแรงอาจจะดูอะไรบ้าง แต่อยากให้มองเป็นสีสันสนุกสนุกเนาะอยากให้ดราม่า
ฮัลโหลใคร
อยากให้อะไรกัน
ที่บ้านมีศพนะเดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านศพหนึ่ง
น่าจะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เจอ
แอบกังวลอยู่เมื่อกี้
ไปคุณแม่
นีออนมีศพเปล่านีออน
กดโลยังนี้จบโลยังเหนื่อยละ
แค่เรียกผิดเมื่อกี้พี่ชอนใช่ปะ
เฮ้ยโหลโหลโหลกลับมากลับมาพวกเรากลับมา
ขับรถแล้วนะ
เออ
ห่อตรงไหน
เออ57 57 57ห่อ57ห่อ
พี่ขาเท้าโดนไล่ด้วยหรอ โดนดิ
หมดอะตอนนี้
คืนได้นี่ถ้าขาเท้ามันคืนแล้วมันไม่โดนจับ
57ห่อนะเฮ้ยโหลดีวะ
โดนไล่เนี่ยกินครับพี่
โดนตอรอไล่เนี่ย
เอามันไปใหญ่แล้ว
ทำไมไม่ห่อตอน56อ่ะพี่เลขมงคลเลย
เออ56ก็ได้ดีดี
ใส่กู
ฮะ
เนี่ยผมความว่านะผมโดนตอรอไล่เนี่ย
ไม่ใช่49อ่ะ
ผมเห็นมีแต่
พี่ชอนอยู่ไหนพี่ชอนถึงแล้ว ขึ้นมาเนี่ย
อ่ะ
ศพมือว่างนี่เอาศพไปอุ้มหน่อยดิ
คอเลย
มัมกูมาแล้วมัม
พี่ต่อแล้วผมห่อแล้วใครแหกคุกนี่
ว่านะผม
มาให้เพื่อนดิให้เพื่อนห่อ
ไม่มีใครตอบเลย
ฮัลโหลมีใครมือว่างบ้างมาเอาศพกับเพื่อนหน่อยไอ้เซนจูมันแหกคุก มีคนมือว่างเปล่า
เอ้ยได้ตัวไหมได้ตัวบ้านในคุกอะฮัลโหล
คุกไหมฮัลโหล
ดีไหมเนี่ยมีใครอุ้มให้เซนจูได้เปล่ามือมึงไม่ว่างสักคนเลยเหรอ
เต็มบ้านเลยวะ
ตำรวจมาแล้ว
ออกจากบ้านนะใครมีศพออกจากบ้านนะ
มาไหม
ได้ศพไหม
ไปไหนโก้
ฮัลโหลถ้าผมอุ้มไม่มีคนแหกคุกให้นะมันก็จะขาดเหลือศพหนึ่งอ่ะ
รอมาเต็ม
มึงอย่าถามหาคนแหกคุกนะไอ้เหี้ยคนแหกคุกมันอุ้มอยู่อ่ะ
โดนนะ เดี๋ยว
คันฟ้าลงหน่อยดิ
ได้เข้าไปบ้านเจอไหมสรุปอ่ะ
50 บาท
หล่นมาบ้านเต็มเลยอ่ะยังไม่ได้ห่อเลย
แต่เจอช็อตนัดตบไปคือจุ่มจอยาวเลยค่ะ แม่555
ขอบคุณครับ
ไอเหลี่ยมพี่
สอบไปให้ได้ทุกอย่างอยู่ละ
เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ขึ้นมา
ไปเลยไปเลย
สสี่ใช่ปะสสี่ใช่ปะพี่บอสสสี่
เข้านะห่อเลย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 
สี่เสาสี่เสาสี่เสาสี่ไล่อ่ะงง
แล้วตัดเลยไม่ว่าอะไรหรอก ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว สนุกสนุก